บทสวดมนต์เสริมมงคล สิบสอง นักษัตรหมอช้าง บทสวดบูชาพระธาตุประจำปีมะเส็ง สวดเก้าจบ ช่วยเสริมบุญบารมี เปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน โชคลาภ และปลดหนี้สิน นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปัทมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปฐมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปฐมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต ปฐมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกมะเศรษฐัง จตุทกัง รัตนครัง ปัญจมัง อชปาละนิโครง ฉัตถัง ราชายตนัง สัตตมัง มุชลินทัง อหังวันทามิ ทูระโต